ม่วงมาฝากป้า
ครับ
ดมางามแท้
อั่น
เขาจะของสิเนี่ย
แซ่บเดะแม่ครูสวนนี่ครับ
ของไอ้นกประจำอืมแม่น
ม่วง ครับม่วงมันก็มีไหมครับ ม่วงมันสวนนี่แซ่บ
เพิ่นมีบักม่วงมันเอามาถวายปู่ว่าซั่นป้าดทุนมาโผดมาเกินเลย
ครับมีข้าวสาร ม่วงดองครับ
เอ้ของฝาก
ครับผม
ทั้งดองเรียบร้อยเลย
ครับ
เตี้ย
มีไข่มดแดงมาฝาก
ไข่มดแดง
มาฝากปู่พร้อมกับผักหวาน
ไข่ไข่มดแดง
เอามาแกง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวสิแจกให้ปู่มื้อแลงนี่ล่ะไข่มดแดงเพิ่งผักหวานแม่นบ่
<chuckles> ครับผม ครับผม
ปลาทูปลาทู วันนี้เราสิได้รางวัลที่หนึ่งเบิ่งบักม่วงมางามแท้นี่แหม่
ครับ งามคัก
สวยนะคะบักม่วง
ครับ
จากน้องวอซ้อ
ครับ <chuckles>
<laughs> ของเจนกของเจนกเนาะค่ะโอ้ยงามงามมึงเด้อ
ครับผม ครับ ก็มีข้าวสารพร้อมเนาะครับเนาะ
ทั้งบัก มีข้าวสารมาให้พร้อมทั้งบักม่วงสุกบักม่วงดิบบักม่วงดองเนาะค่ะเนาะ
ครับผม ครับ
มะม่วงดองมะม่วง อันนี้ ปลาลั่นมัน
โอ้ยแซ่บเด้อครับสวนนี่
มันดีเลยป้าดเถอะ
ครับ ยิ้มกินแล้วกินอีก เอามาสุดก่อนนำแซ่บคัก ครับผม
อันบักปางก็หวานแมันบ่
ครับ
ค่ะมักบางก็หวาน อันอันนี้ก็ปลูกเองบ่เนี่ย เอ้ยนี่ โอ้ซึ่งมีคนปลูกเอง
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ มาติดตามต่อนะครับเนาะตอนที่สองครับกับปู่ตาครับเพิ่น ปู่ตา เอิ้นลอตเตอรี่เนาะครับเนาะเอาเงินสิบสองเอาสิบเก้าบาทครับเอาคนละสิบเก้าบาทครับกลับมาลุ้นกันว่าครับสิบเก้านี่สิออกร้อยเปอร์เซ็นต์บ่คือจังใดครับก็มาติดตามความเว้าความจาของปู่เบิ่งนะครับเด้อครับก็มาติดตามไปพร้อมๆกับทางช่องครับ
หัวร้ายคนละอืมมืออื้นกระนาคือออกมืออื้นให้มั่งแล้วว่าท่าน มืออื้นเขาบอกออก เขาถือออกวันที่หนึ่ง
ครับผม
เขาถือออกวันที่หนึ่งจะคือร้ายเออผู้ใดเป็นดีเป็นชิ้นกับเข้าไปจ่ายเขาเขาว่าให้เข่งต่อได้ <laughs>
เสี่ยวยังไป
เอออีพ่อบอกจะความจริงร้ายว่าท่าน
จ่ายเพิ่น เซ็นแล้วเสี่ยวยังไปจ่ายเพิ่น
ท่มละพอท่มก็ได้ว่าท่านงวดนี้เป็นมีผู้มีงวดหน้า
เออ
ผู้ขาไปเพ่งผู้ไม้ก็ได้ ประกาศงานไปหน้าบ้านเขาอีพอจะปากแห้งว่ากัน ขอแก้มือได้พอห่วงขอแก้มือได้ว่ากัน
ขอเด้อ
ขอแก้มือมันบอก
แก่มือยัง
ได้แล้วมาเฮ็ดมาสั่งซอยกันแล้วลูกเด้อ
จ้ามาสั่งก็ว่าได้มา
ครับผม
เออทางท้าวเวสสุวรรณประตูโค้งดังเหลือมากมายวาง
สั่งแล้ว ได้มาสั่งนำ จ้า สั่งซุงวด
วางงานไว้ร้าย ขั้นบ่ให้ลูกให้ร้านก็ถือว่าได้เฮ็ดได้ค่ะเนาะอืมเอาจังคือโอ้ยผู้ใดเนาะพกเงินมาเนาะไม่คนพกเงินมาจากทิพเก้าบาทวะ
เออ
มีปู่มี
หากันพูด
เอาจังที่เอาน้ำรถตะวีเข้าไปทิพเก้าบาท
มี
เอาน้ำลอตเตอรี่สิบเก้าบาท
เออ
ไม่วะ
ครับ
ไม่เท่าไหร่เหมาหมด
ลอตเตอรี่ผู้ใดมีสิบเก้าบาท
มา
ครับเอาน้ำลอตเตอรี่ครับเอาน้ำลอตเตอรี่
เอาน้ำรถตะวีไปทิพเก้านะบาท
ครับผม ครับเอาน้ำลอตเตอรี่
ขอน้ำรถตะวีแล้วผู้ใดอยากได้ทิพเก้าบาทแล้วลูกเด้อ ทิปเก้าบาทเอาลูกหลานเอาไปทั่วถึงกันเลย
มีบ่
บ่แม่นเงินไหม
มีว่าผู้ใดมีให้เขาเลย
เ
มา
ผู้ใดมีเอาให้เลยทิปเก้าน่ะพวกขายลอตเตอรี่
เออ เร็วเร็ว
เอามาเอามา
เราต้องแจกแล้วบาท
ครับ
ฮะ
ของนางมกปู
เนี่ยปัว
น้องมกน้องมก
หายมั้ย
น้องมกกับน้องสมครับ
ทิปเก้าบาทไหมวะ
บ่ฮ้อนปัว
ว่าต้องทอนสิ
จ้า
ทอนมีทอน
มีทอดปูมีทอด <laughs> เอาปูมีทอดเนาะนี่
ทอนบ่ได้บ่ข้ามได้เป็นข้ามนั้น
เออ
จ้า
ขัดจากคือขัดจาก
เ
จ้า
นะ
ออ
นั่นเห็นบ่
เห็นไหมคลิปเก่าได้บ่บาท
อืม
ได้อยู่จ้า
นั่น
ทอนเราต้องเป็นคลิปเก่าแม่บ่
จ้า
ไม่รู้กี่คลิปทอนไปหนึ่งบาทจะเหลือเท่าไหร่
สิบเก้าละปู
นี่จ้าปัว
ง่ายป่านปอกกล้วยเข้าปาก
เบิดใส่เบิดพุ่งแล้วบ่ปูนี่
เอาน้ำลอตเตอรี่ได้
เอาน้ำลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่ครับปู
จะไปเอาน้ำดื่มแล้วดื่มบ่ไม่มีแต่น้ำลอตเตอรี่
อืม
หูจักวะ
จ้า
ครับผม
หูจักวะ ได้แต่ลอตเตอรี่อันนี้ก็คลิปเก่าที่นั่งงานมายืมจักบาทได้
อืม อืม <laughs>
คลิปเก่า
ยืม
ทอนนะ
เอาน้ำลอตเตอรี่คลิปเก่า
<laughs> เนี่ยเนาะ
เออวะ
ซื่อสัตย์เด้
ไหนล่ะใบหนึ่งไปทางไหน
ครับผม
อืมเขาเอาเอาสิบเก้า โอ้
บัวใส่กระเป๋าใส่กระเป๋าแล้ว
ใช้จานเอามาทำไม เอาแต่น้ำลอตเตอรี่คลิปเก่า อืม อืมใครอยู่ดอกพอบ่เอาเก่าคลิปเก่ง ขั้นเอาเก่าคลิปเก่งผู้ขาว่าไม่หายเลย
อืม
ผู้ขาเอาคลิปเก่าได้ดูพอว่าสั่งลอตเตอรี่คลิปเก่าคลิปเก่า เอาทุกเจ้าเลยคลิปเก่านั่น
เอาทุกเจ้า
เอาทุกเจ้ามาแล้วเอามานั่น
เอาทุกเจ้าร้ายคลิปเก่า
เอามานั่นสิบเก้านั่นยายนั่น เอามา
ลอตเตอรี่น้ำสิเจ้า
เดี๋ยวลูกเอามาพี่เอามา
เออ
นี่จ้าปัว
ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่
เอาสิบเก้าสิบเก้าสิบเก้าใครไม่ทอน
อันนี้อันนี้ของเพิ่น
ใครไม่ไปทอนปะคนละสิบเก้าทอน
อืมปูให้โชคก็ได้ครับเด้อกลับไปหยิบไปหาไว้
ทอนไว้ทอนไว้คนละไว้
ครับผม
อันนี้จ้าปัวนี่
เพราะว่าปูกำลังเฮ็ดกำลังสร้างครับ
เออว่าต้องทอนว่าไรต้องทอน
อะไร
เออต้องทอนไว้ลูกเออ
อะไร
สิบเก้าสิบเก้าเข้าใจว่าสิบเก้า
อ่า
เอาน้ำรถตะวีแล้วจังถึง
อ่ามาอีกแล้วครับคุณเจ้าหนึ่งเอา
จ้า นี่จ้านี่จ้าอีกแผงหนึงปูอ่ะนี่
เมาสัวก็รับน้ำปูแล้ว
นั่นได้แล้วว่ะ
อืม
จ้า
ได้อีกแล้วเฮ้ยว่ะ
มาขอเลย
ชูงวันหนักว่าไปหรอก
<laughs>
รถตะวีว่างวันหนักกูเข้าไปแล้ว
ละละ
ก็ว่าไปหรอกว่าค่ะ
มาให้เก่าค่ะจะ
พอดีรถตะวีเสียกออกพอว่าทิพเก้าสูกูไปห่วง กูไปก้อนมูให้พอหยิบอีกว่าค่ะ
ลูกหลานแห้งไปดู
อืม สิบเก้าสิบเก้าสิบเก้า
ทอน
เขาจักว่า
ทอนหนึ่งบาทยัง
เอาแต่น้ำลอตเตอรี่แล้วผู้อื่นบ่เอา
จ้า
คนธรรมดาบ่เอาเลยเอาแต่น้ำลอตเตอรี่เลยสิบเก้า
คนธรรมดา
เขาจักว่า
ครับ
เออเอาแต่น้ำลอตเตอรี่ ให้เป็นสิริมงคลนะลูกนะ
ครับผม
ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่ม้าลอตเตอรี่กับขายดีขายแต่โตมันถือไข่คนเนาะที่เก้าบาท
สาธุ สาธุ สมพรปากเด้อปู่เด้ อ มันได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำ งวดต้องหันซื้อแต่สามศูนย์
ได้แล้วลูกได้
งวดนี้มันต่ำนะปู่
ได้ลูกดักลูกได้เฮ็ดได้ถางแล้วลูกเด้อ
สาธุให้ลูกหลานได้เฮ็ด
เย็ดโตเลยแหม่
หลานได้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำเด้อ
ที่ได้เฮ็ดได้ถางทำพุทธศาสนาทางข้าวเวทุกวันเร็วๆนี้ในวันที่หนึ่ง
พูดจากขึ้นไปพี่ไปแบบนี้ ไปก็สิกลับบ่
เมษายนแล้วลูกเนาะไอ้มือขันวันนี้แล้วลูกคัดจะเลิกเป็น
ที่หลังไปก็ต้องกลับเลยแม่
ครับปู่บอกคันแม่สมพรบ่มี
วันดีนะ
สาธ
หม้องนอนใหุ้มานอนอยู่บ้านปู่เด้อครับเด้อ
นั่นแหละ รวมแรงรวมใจแผ่นทองเขียนได้ชื่อได้เสียงมาลงหลุมน้ำเพิ่ม
จ้า
จ้า
เนี่ยหูจักว่าเพราะคือได้ผูดขายข้าวโลก
ครับผม
จ้า
ให้ได้ยุทุ่มจริงเด่นบ่ตกนรกมกใหม่แล้วลูกเด้อช่วยกันช่วยช่วยกันค่ะอืมค่ะ
จ้า
ให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หมายทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สาธุ
สาธุสาธุครับ
ร่ำร่ำรวยรวยให้ถูกหวยลอตเตอรี่ทุกคนผู้ใดมาขายมือนี่ได้สิบเก้าบาทสิบเก้าบาทเห็นว่าลอตเตอรี่เขาใจไงวะ
สาธุสมพรปากเด้อปู่เด้อ เห็นบ่
ครับผม
ใจไงได้ให้สิบเก้าให้สิบเก้าทุกเจ้าเห็นไหม
ค่ะ
จ้า
เขาให้ทุกเจ้านะ
จ้า
อืมโอเคโอเคผ่านอืมจะเริ่มจะเริ่มแล้วลูกเด้อ
สาธุ สาธุปู่
สาธุให้ปู่เด้อ
ครับสำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะกับการอ่า ร่ำถวายหรือว่า ร่ำขอโชคขอลาภครับก็ได้เสร็จพิธีครับก็ ปู่ครับก็มาอ่า ให้โชคให้ลาภครับปู่ก็มาให้โชคให้ลาภเด้อครับเด้อครับ ปู่ให้อยู่วัดปู่เททองเนาะครับเนาะหลังจากร่ำถวายแล้วครับ นี่ครับ มีหาเก้าเก้าศูนย์ พระสังกัจจายรุ่นเก้าศูนย์นะครับเด้อปู่บอกเอาถุงมาเบิ่งว่าปู่พระสังกัจจายรุ่นใดครับก็รุ่นเก้าศูนย์ครับพี่น้อง ครับหาเก้าก็ไปมาก็ยั่งคือเก่าเด้อครับเด้อครับส่วนเก้าเจ็ดนี่ครับเก้าเจ็ดคือปู่ให้บูชาพระปู่พระสังกัจจายครับองค์ละเก้าสิบเจ็ดบาทครับพี่น้อง ครับส่วนเลิกย่ามงามดีนะครับเด้อเลิกย่ามงามดีก็คือ สามเก้าสามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับพี่น้องสามโมงเช้าเก้านาฬิกาครับการนี้ก็คือเป็นเบอร์รองเท้างวดที่ผ่านมาครับผม ปูว่าปูเหยียบไว้แล้วแต่ว่างวดนี้ปูเขาในเว้าหาพึ่งเว้าหามือนี้ครับสามเก้า ครับ เวลา ลงมือเนาะครับ หรือว่า ยกเสาเอกเสาโทก็คือ สามโมงเช้าเก้านาฬิกาเด้อครับพี่น้องก็พิจารณาเบิ่ง ครับ อันนี้เป็น ปู่ก็ได้เว้าหาแม่สมพรเนาะครับ แม่สมพรครับ คือแม่สมพร ปวดหัวหลายครับ กินยาเบิดหลายกระปุกแล้วแอดก็เลยถามแม่สมพรเด้ปู่ ครับ ปู่ก็ว่า คันสมพรเฮ็ดบ้านคันได้เสร็จคันคันได้แล้วบ่มีหม้องนอนก็มานอนบ้านพ่อก็ได้ ครับ แอดเลยว่าหอปูหอปู่หรือว่าบ้านแม่ครู ปู่ก็บอกว่าบ้านแม่ครูหอปู่นอนบ่ได้ครับ บ้านแม่ครูกับบ้านเลขที่เนาะครับเนาะห้าเจ็ดศูนย์นะครับพี่น้อง ห้าเจ็ดศูนย์ครับผม ลอตเตอรี่ครับ ปู่เอิ้นอ่า เอา เงินนำลอตเตอรี่คนละสิบเก้าบาทครับผมครับคนละสิบเก้าบาทเอาใบเศร้ามาให้ปู่กระท่อนให้บาทหนึ่งครับ เอฟ ซี กับพิจารณาเบิงส่วนคลิปนี้ทางช่องยิ้ม แล้วรวยกราบขอสวัสดีครับ